มาดูข้อ 99 กันต่อ Cleaning products, for example, are often given lemon or pine scents because of people link those scents with cleanliness. เขาบอกว่า cleaning product คือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด for example ยกตัวอย่างเช่น เป็นการคำเชื่อมการใช้ for example โอเค ไม่ผิดอะไร ยกตัวอย่างเช่น คือ are often given lemon or pine scent มักจะให้กลิ่นที่เป็นกลิ่นเลมอน หรือกลิ่นพาย ซึ่งก็คือกลิ่นต้นสนหรือสับปะรดนะคะ ให้กลิ่นเลมอนและกลิ่นพาย เพราะอะไร Because of people link those scents with cleanliness เพราะว่าผู้คนอะลิงก์แบบเชื่อมระหว่างกลิ่นของเลมอนพาย those scents ก็คือแทนเลมอน or pie with cleanliness ก็คือพี่ผู้คนอะลิงก์กลิ่นเลมอนกับกลิ่นพายกับความสะอาดหมายถึงว่าผู้คนเห็นว่าเอ้ยกลิ่นเลมอนเนี่ยกับกลิ่นพายเนี่ยเป็นกลิ่นที่ดมแล้วรู้สึกสะอาดนะ เรามาดูกันว่าผิดตรงไหน cleaning product ผลิตภัณฑ์ความสะอาดมี s ไม่ผิดอะไร เราใช้ are เห็นไหมคะ cleaning products มี s ใช้ are โอเค เราไม่ผิดอะไร มันเป็นพหูพจน์ใช้ verb พหูพจน์ ข้อ 1 ถูก For example ยกตัวอย่าง เขาแค่ยกตัวอย่างว่า cleaning product อาจจะมีคุณสมบัติหลายอย่าง แต่นี่ตัวอย่างหนึ่งก็คือ ตัวอย่างหนึ่งของมันก็คือมักจะมีกลิ่นเลมอนหรือกลิ่นพายนะ ใช้ for example เป็นการยกตัวอย่าง ไม่ผิดอะไรค่ะ มาดูข้อ 4 those scent because people link those scent with cleanliness those scent แทน lemon or pine scents ค่ะ เพราะฉะนั้นใช้คำว่า those ไม่ผิดอะไร เพราะว่า those แทนพหูพจน์ก็คือ lemon or pine scents ได้ แล้วอะไรล่ะที่ผิด ตรงนี้ค่ะ because of ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ออกหลอกบ่อยมาก เพราะว่าจำได้ไหมเอ่ยว่า มันมีที่เอามาหลอกกันประจำคือ because กับ because of because บวกประโยค ส่วน because of บวก noun หรือ clause ค่ะ เพราะฉะนั้น เอ้ย ไม่ใช่ because of บวก noun ค่ะ เพราะฉะนั้น because of บวกประโยค แล้ว because of บวก noun แล้วอันนี้เราใช้ because of ไปบวกกับอะไร ดู people เป็นประธานเป็น subject link บอกผู้คนอ่ะไปเชื่อม link เป็น verb อันนี้เป็นประโยคแล้วค่ะ เราใช้ because of ได้ไหม ไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามัน because of จะบวกประโยคไม่ได้ ต้องเป็น because เฉยๆค่ะ เพราะฉะนั้นจุดสำคัญที่อย่าลืมก็คือเวลาเราเจอ because กับ because of เนี่ย เราต้องรู้ว่าอันไหนบวกประโยค อันไหนบวก noun เพราะถ้าน้องอ่านเอ้ย because ก็เออเป็นการให้เหตุผลก็ใช่แล้วนี่ อย่าลืมนะคะว่า because บวกประโยค และ because of บวก noun ค่ะ เห็นไหมเอ่ยว่า people links เป็นประโยคแล้วนะคะ